เผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้เลยนะ เข้ามาทำอะไรคะฮะเข้ามาทำอะไรข้างในเนี่ยหึหึทำไมเป็นแบบนี้ล่ะแมวเนี่ย มานี่ ออสติน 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 ไปไหนเนาะ ออสติน ออสติน Komm da ออสติน komm komm da her her ฮัลโหล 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 นี่ อยู่นี่ มาทำอะไรในนี้อ่ะฮึมาทำอะไรคะฮึมาทำอะไรฮึมาทำอะไร มาอ่อยเหยื่ออะไรตรงนี้ฮึมาทำอะไรคะฮึเล่าให้ฟังหน่อยดิ มาทำอีหยังเนี่ย เปิดห้องไม่ได้เลยนะ เปิดนี้เป็นต้องวิ่งมาเลยนะ เปิดแล้วต้องวิ่งเลยนะหืมหืมโอ้ย โอ้ย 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 ดีใจไหม ได้ได้เข้ามานี่ดีใจไหมฮะดีใจไหม บอกหน่อยดีใจไหม บอกก่อนดีใจไหม บอกก่อน บอกก่อนหึมันเป็นยังไงหึได้เข้ามาแล้วมันเป็นยังไง มาแอบกินใบไม้เนี่ยนะ ฮะ มากินทำไมใบไม้อ่ะ อืม มานี่ มานี่ มานี่มา มานี่มา มานี่ มา มาอึ๊บไม่ไม่ อ่อยเหยื่อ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 ไอ้จุยไอ้จุยจุยจุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ติด เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่ติดขาเก้าอี้ออกไม่ได้ด้วยนะมานี่ มาให้ถามก่อน มานี่มา มานี่มา ออสติน ฮัลโหล ออสติน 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 ไปแล้วไปกินใบไม้ แอบแอบแอบไปกินใบไม้ ออสติน ออสติน เอากินจริง ๆ ด้วย